และแล้ว boost luck คูณ 2 ก็ได้หมดลงนะฮะ หมดลงเมื่อคืนนี้เลย หลายๆคนอาจจะสงสัยนะฮะ อาจจะ เอ้ย ถ้ำฟ้ากับถ้ำแดงอันไหนมันดีกว่า ถ้ำฟ้าก็คืออยู่ตรงนี้นะฮะ มันสามารถขุดไอ้แร่1ใน300,000เนี่ย ไอ้แร่เจ้าตัว ผมค่อยๆแง้มแล้วกัน นี่ไอ้แร่เจ้าตัวนี้ฮะ ถ้ำไหนมันออกดีกว่า ในขณะที่ผมหายไปนะครับ เมื่อวาน 1 วันเต็มๆเลย แล้วก็เมื่อวานซืนอีกครึ่งวันนะครับ ผมได้ไปทดลองมา ว่าในการขุดถ้ำไหนเนี่ยมันดีกว่า ผลสรุปครับ ขุดถ้ำนี้ได้แร่1ใน300,000ยากกว่าครับผมแต่ขุดให้มันแตกง่ายกว่ามันอยู่แล้วแหละเพราะเลือดแร่มันน้อยนะฮะ แล้วก็อันนี้เราเกิดเรื่องอะไรเนี่ยมันก็เป็นการหาแร่นั่นแหละ ดูภาพปกคลิปก็น่าจะรู้แล้ว อ่ะแร่ในนี้นะฮะมันมีโอกาสออก1ใน300,000น้อยกว่านะครับ เหมือนเป็นเปอร์เซ็นต์จะน้อยกว่านะ เท่าที่ผมรู้สึกนะฮะอันนี้สำหรับตัวส่วนตัวผม เพราะว่าเมื่อวานอ่ะเมื่อวานซืนผมขุดไปครึ่งวันแล้วเมื่อวานอีกสักพักใหญ่ๆเลยนะฮะได้มา1แร่สำหรับ1ใน300,000นะออกจากอันใหญ่สุดก็คือไม่ใช่อันส้มนะ อันที่เป็นระดับรองนะฮะก็คือระดับใหญ่สุดนั่นเองเดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน อันนี้มีเดียม อันใหญ่สุดก็คือน่าจะอยู่ข้างหลังนี้ ไม่ขึ้นฮะ อันใหญ่สุดยังไม่มา ผมยังไม่เห็นอันใหญ่สุดนะครับ มันยังไม่เกิดแล้วกัน มันน่าจะมีแค่ระดับมีเดียมอ่ะประมาณนี้ก็คือผมขุดไปประมาณเปรียบเทียบน่าจะประมาณเป็น10กว่าชั่วโมงนะฮะ10กว่าชั่วโมงได้มา1อันอ่ะก่อนที่จะไปดูกันต่อนะครับฝากด้วยนะครับดีๆนี่ต้องเผ่า Archangel เผ่า Demon เผ่า Angel ด้วยฮะรับ gift game pass ก็มีครับลิงก์อยู่ใต้คลิปครับฝากด้วย บอกก่อนว่าในการขุดนะครับผมใช้ทุกอย่างยกเว้น totem luck นะผมใช้ทุกอย่างยกเว้น totem luck totem luck ไม่เอาไว้ฟาร์มจริงจังในการทดลองผมจะใช้น้ำยา boost lucky นะฮะน้ำยา boost ไมการขุดแรงขึ้นแล้วก็ Achievement จะเป็น boost luck นะครับ 40% เผ่าก็จะเป็น Angel นะครับ ถ้าใครมี Archangel ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่า Archangel มันก็ผสมรวมกันไปเนาะสำหรับ Angel กับ Demon Angel มันมี boost luck อยู่ 30% ครับ แล้วก็ส่วนของ Pickaxe ครับ เดี๋ยวจะพาไปดู
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอ ท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ AFK ได้ ตกวันละ 10 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone เจ้าตัวนี้นะครับ Pickaxe ระดับ 2 16% จริงๆมันมีสูงกว่านี้นะ แต่ผมหาได้สูงที่สุดแค่นี้ฮะ อันนี้ผมให้ดูแค่ luck ละกัน อันนี้ 16% อันนี้ 2 13% อันนี้ 3 14% ส่วนอันนี้ 44% นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็ใช้น้ำยาอยู่ตลอดเวลาเน้นนะครับว่าตลอดเวลาพอหมดก็ออกมาซื้อใหม่หมดก็ออกมาซื้อใหม่ทุกรอบนะฮะ ไม่ขาดสายถ้ำฟ้าอาจจะมีขาดบ้างนิดนึง <laughs> เพราะถ้ำฟ้ามันส่วนมากผมจะ AFK แต่ถ้ำแดงผมไม่ AFK ครับเพราะว่าแร่มันเกิดช้าแล้วมันเสียเวลานะผมไม่รู้ว่าแร่มันเกิดเท่ากับชาวบ้านหรือเปล่าแต่ความรู้สึกนะครับว่าเวลาเราขุดออกไปแล้วเนี่ยแร่มันเกิดช้ากว่าถ้ำฟ้านะครับ อ่ะมาดูในส่วนของถ้ำฟ้านะฮะฟาร์มตั้งแต่เมื่อวานจำไม่ได้ว่ากี่โมงแต่ฟาร์มเอาประมาณเที่ยงหรือบ่ายนี่แหละประมาณนั้นนะครับประมาณเที่ยงบ่ายๆฟาร์มยันตอนตี 2ครับแล้วก็ตื่นมาฟาร์มต่อตอนเช้าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายเนาะก็ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงแล้วเหมือนกันนะครับให้เดา ว่าเท่าไหร่ ที่ผมได้มา ผมได้จากถ้ำนี้มา5ก้อนครับและล่าสุดนะฮะบูนลักไปเมื่อคืนผมยังได้เพิ่มมาอีก1ก้อนเพราะฉะนั้นในความรู้สึกผมนะครับถ้ำแดงเหมือนจะมีเปอร์เซ็นต์ออกง่ายกว่าเปอร์เซ็นต์อะแบบเปอร์เซ็นต์สูงกว่าสมมติถ้ำฟ้ามี 0.01% ที่จะออก1ใน 300,000 กากันตัวนะครับแต่ถ้ำแดงมีโอกาส 0.1% ที่จะออกกากันตวนประมาณนี้อันนี้ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่ผมพูดจริงๆนะอันนี้คือการเปรียบเทียบนะครับอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์สูงกว่าที่เราอาจจะเจอ1ใน 300,000 ง่ายกว่าแต่แลกมาด้วยความที่มันสามารถออกได้ทุกแร่ครับแล้วก็แร่มันเลือดค่อนข้างเยอะนะครับยิ่งเป็นแร่ไอ้เจ้า Heart of the Island อ่ะมันยิ่งขุดยากครับและผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ Heart of the Island ก็ได้มาเช่นเดียวกันให้ดูพูดง่ายๆรวมๆทั้งหมดนะครับผมได้แร่กากันตวนมาทั้งหมด6ก้อนนะครับจากการทดลอง ซึ่ง9ก้อนอะสะสมมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับ Heart of the Island โอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย <laughs> โอ้โหหน้าเมเลย Heart of the Island ได้มาสดๆร้อนๆเลยครับเมื่อกี้นะฮะเป็นสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจนะครับว่าโอเคมาอัดคลิปดีกว่านี่ฮะ1ใน 1 2 3 4 5 6นะครับ <laughs> เสียงผมอาจจะปั้นคำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นร้อนในตรงปลายฟันพอดีนะฮะเวลาผม พูดผมต้องเผยอปากตรงร้อนในออกนะฮะไม่งั้นมันจะไปขูดกับฟันแล้วมันจะน้ำตาร่วงนะฮะเมื่อคืนคือพยายามกินน้ำมะนาวผสมเกลือนะ <laughs> ดิ้นทุรนทุรายเหมือนหมาทุบๆครับ <laughs> โอ้ร้องยังหมาเมื่อวานอะ คือพยายามจะทำให้มันปวดแสบปวดร้อนมันจะได้หายไวๆอันนี้คือเป็น สิ่งที่ผมเคยทำนะแต่มันทรมานมากผมบอกไว้ก่อนมันทรมานมากนะครับ แต่มันจะทำให้เราหายไวมันไม่ทำให้เราอักเสบตอนเช้าด้วยนะครับไปถึงร้อนไหนได้ไงวะเนี่ยมาพูดถึงแร่ก่อนอ่ะมาแร่นี้นะครับมันจะสามารถช่วยในเรื่องของการใช้อาวุธนะไม่ใช้ชุดเกราะนะครับสำหรับ Heart of the Island เป็นหัวใจ ชนิด เดียวนะครับไม่เกี่ยวกับ Stone Heart นะ Stolen Heart ไม่เกี่ยว Heart of the Island จะเป็นหัวใจชนิดเดียวนะครับใน4หัวใจใหญ่ทั้งหมดที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันนั่นเอง Heart of the Island เหมาะสำหรับการทำชุดเกราะ Golden Heart Prismatic Heart แล้วก็เจ้า Yeti Heart นะครับเหมาะสำหรับการทำอาวุธนั่นเอง เน้นสายคีดสายตีเร็วก็ว่ากันไป นะผมเคย ลงคลิปไปแล้วคลิปที่แล้วอ่ะบอกประสิทธิภาพแร่ทั้งหมดนะครับเทคนิคผมเผื่อใครอยากรู้เทคนิคผม ผมจะเน้นขุด เรื่อยๆนะครับไม่เลี้ยงพูดง่ายๆตรงๆไม่เลี้ยงแร่นะครับถ้ำนี้ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงแร่นะครับขุดไปเลยได้แร่มาค่อยขายไม่จำเป็นต้องเลี้ยงแร่เราจะเลี้ยงอยู่แร่เดียวนะครับก็คือ Heart of the Island แต่ถามว่าเลี้ยงเยอะขนาดนั้นไหมไม่จำเป็นนะ สมมติผมตี Heart of the Island แล้วผมได้เจ้าแร่เนี้ยมา Evil Eye หรือว่าเซย่าเนี่ยผมก็ขุดทิ้งแล้วนะผมก็เอานะ <laughs> เนี่ย3แร่เนี้ย6แร่เนี่ยอันนี้ไม่ออกอันนี้ไม่ออกแน่ๆมันมีโอกาสออกแค่ถ้ำฟ้าครับไอ้แร่สีส้มนั่นแหละถ้าได้ไอ้5อย่างเนี้ยผมก็เอานะผมไม่เลี้ยงแร่นะครับแต่ก่อนหน้านี้ผมเลี้ยงนะตอนที่ทำ quest นะครับที่มันให้หาหัวใจ Stolen Heart อะผมเลี้ยงแร่ระดับสูงนะเพื่อที่จะหาเจ้าตัวนี้นะครับและก็ส่ง quest ไปแล้วแต่อันเนี้ยที่ได้อะคือได้มาหลังจากนั้นนะครับเกิดยากอยู่นะไอ้แร่ Stolen Heart อะประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะเจอสักก้อนนะจริงๆถ้าใครไม่ได้ต้องการตังขนาดนั้นนะส่วนอันเนี้ยอย่างที่ผมบอกอะผมไม่เลี้ยงอันอื่นแต่ผมจะเลี้ยงอันนี้ไว้นะเพื่อมันได้ของดีๆนะครับอันนี้มันน่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูงอยู่ที่จะได้ของดีๆ แต่ด้วยความถึกของมันเราก็ขุดไปผมจะเลี้ยงอยู่แร่เดียว อย่างที่ผมบอกคลิปนี้เป็นคลิปเทคนิคการฟาร์มของผมละกันแล้วก็ได้มาแล้วนะครับ Heart of the Island นะฮะได้มาจากอันใหญ่คือมันมีโอกาส drop อันใหญ่อันเดียวเลยมันไม่มีโอกาส drop ก้อนอื่นนะครับเนี่ยมันจะมีโอกาสออก Heart of the Island แค่2อันเท่านั้นที่จะมีโอกาสออกแค่แร่นี้นะครับ ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำอาวุธแล้วก็ชุดเกราะกันดีกว่าไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าผมก็ยังหวั่นใจชำรุดมนุษย์ค้างคาวอยู่นะฮะตอนนี้ไม่ค่อยกล้าทำเท่าไหร่ต้องพูดตรงๆเลยว่าไม่ค่อยกล้าเอาไอ้เจ้าแร่นี้ไปคราฟเท่าไหร่นี่เทคนิคใครที่รู้เล่นและรู้สึกว่าเทคนิคนี้มันดีนะครับมาแบ่งปันกันได้นะฮะสำหรับเทคนิคผมก็ประมาณนี้นะครับสิ่งที่สำคัญที่ต้องมีเลยนะครับก็คือ ดวงนะฮะ <laughs> ดวงนี้ต้องมีล้วนๆเลยนะครับผมปีใหม่เนาะก็น่าจะหมดแล้ว <laughs> ไปแล้วเอาเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผมเจอนะฮะ